สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าแล้วนะคะรถ7ที่นั่ง ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ถามหารถ7ที่นั่งราคาไม่แรงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ รุ่น GLS นะคะ เครื่องอยู่ที่ 2004 ค่ะ เป็นเบนซินนะคะ แล้วก็ติดแก๊ส LPG ตอนนี้นะคะ ราคาน้ำมันกำลังขึ้นสูงเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากประหยัดค่าน้ำมันนะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้รถน้ำมันแล้วก็แก๊สดูได้นะคะ เผื่อว่าราคาเนี่ยจะลดลงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ มิตซูบิชิ 7ที่นั่งนะคะ ลูกค้า ราคานะคะอยู่ที่ 238,000 บาทนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ออกรถแค่ 1,000 บาทนะคะ ก็ได้แล้วนะคะคันนี้7ที่นั่งเลย ลูกค้าคนไหนครอบครัวเยอะครอบครัวใหญ่นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูรอบคันกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เป็นสีน้ำตาลค่ะลูกค้าเดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพามาชมด้านในนะคะ ต่อให้ติดแก๊สนะคะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยดีมากเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยเป็นปี 2012 นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ติดแบล็คลิสต์แล้วอยากจะออกรถกับเต็นท์เราเนี่ยสามารถออกได้เลยนะคะ ทางเรารับจัดลูกค้านะคะ ที่ติดรถแบล็คลิสต์ด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักเพจมาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ